สวัสดีอีกเศร้าหนึ่งค่ะสำหรับโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนาะค่ะเนาะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ ค่ะตอนนี้มีคนโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนนวดหน้ากับคุณหน่อยเยอะมากค่ะคุณหน่อยก็เลยจะขอเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าการนวดหน้าเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะหน้าจะได้งามแล้วทุกคนก็บอกว่าแม่อย่าตั้งกล้องไกลหลายฉันขอใกล้ๆหน้าแม่แน่อยากเบิ่งหน้าแม่ใกล้ๆว่า คนหกสิบสามย่างหกสิบสี่เนี่ยน่าจะงามขนาดใดว่าซั่นโดยที่บ่ต้องไปอย่างทั้งสิ้นเด้อลูกเด้อเฮาเอานวดเป็นส่วนหยังเอานวดเป็นตัวดูแลสุขภาพของเฮาเป็นไดค่ะเห็นหน้าใกล้แล้วอันนี้คือหน้าเพียวๆเลยหน้าใกล้ๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้ตั้งบ่ได้แต่งกล้องบ่ได้แต่งหยังอันนี้คือของแท้ โอเคบัดนี้ถ้าเฮาก่อนเฮาจะนวดเนี่ยถ้าเฮาเข้าใจจุดและหยังเรียบร้อยแล้วมันจะเฮ็ดง่าย ถ้าเฮ็ดง่ายเฮามาพร้อมกันอันที่หนึ่งกำนิ้วโป้งกับนิ้ว สี่สามนิ้วลงไปกดที่จอมขวัญแล้วก็นับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า จอมขวัญเอานิ้วโป้งมากดกลางเอาสี่นิ้วว่างนับหนึ่งสองสามสี่ห้ากลางเลื่อนสี่นิ้วลงมา เลื่อนนิ้วโป้งมาสามและสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าสามและสี่ของศีรษะด้านหลังเอาสี่นิ้วขึ้นไป เอานิ้วโป้งเลื่อนตามหนึ่งสองสามสี่ห้า กลางเอานิ้วซี่ว่างเอานิ้วโป้งลี่เอาสามนิ้วกำกดลงไป หนึ่งสองสามสี่ห้า จอมขวัญวางมือมากลาง หนึ่งสองสามสี่ห้ากลางเอามือมาใส่ตาที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าตาที่สามเอามือมาถึงตาที่สามหมุน หนึ่งสองสามสี่ห้าตาที่สาม กดใส่กลางหนึ่งสองสามสี่ห้ากลางมาใส่ขมับหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าขมับ พอขมับเสร็จปุ๊บเอานิ้วโป้งว่างเอามือประสานครึ่งไปที่น่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าขมับบีบแน่นๆวาดลงมาครึ่งไม้อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าขมับบีบมือแน่นๆบีบใส่ขมับหนึ่งสองสามสี่ห้าขมับเลื่อนไปเป็นกลางหนึ่งสองสามสี่ห้ากลางเลื่อนไปใส่จอมใกล้จอมขวัญหนึ่งสองสามสี่ห้าใกล้จอมขวัญบัดนี้พลิกมือเอานิ้วโป้งกดของกันแบบนี้เอานิ้วซี่มาว่างที่หนึ่งสองนิ้วกลางว่างกลางคิ้วนิ้วนางว่างหางคิ้วกดลงไปบีบนับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองกลางหางกดหนึ่งหายใจออกแล้วก็กดไม้อีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองกลางหาง ส่วนมือกดนับ เออเป็นครั้งที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองกลางหางครั้งที่สามคลายมือ กำนิ้วมากดใส่ตรงตาที่สามนิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าลากมือมาเบาๆมากดนิ่งที่ขมับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าขมับคลายมือมาวางอยู่หนึ่งและสองนี่ค่ะหนึ่งและสองของศีรษะด้านหน้าหมุน หนึ่งสองสามสี่ห้าวาดลงมาลักขินีของสหัสรังสีและทวาลีลงมาจนถึงโพงอิทาและปิงคลา เฮ็ดมือแนบๆลองน้ำหมากปลายนิ้วจะอยู่ตรงถุงน้ำตา ปาดถุงน้ำตา ขึ้นมาถึงขมับ ปาดจากขมับลงมาข้างซ้ายจะเป็นสี่ข้างขวาจะเป็นสามลงมาถึงกามดันยัดใกล้ใบหูนะคะเด้อปากจะเบี้ยวเข้ามามาถึงหนึ่งและสองของศีรษะด้านหลังมากดยุหานะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็คลายหายใจออก มาวางที่ ลักขินีสหัสรังสีและทวาลีหมุน หนึ่งสองสามสี่ห้าลักขินี แล้วก็วาดลงมาโพงของอิทาและปิงคลามือแนบๆแล้วก็ปาดถุงน้ำตา ขึ้นไปถึงขมับแล้วก็ปาดผ่านจากขมับลงมาสามและสี่ แล้วก็ผ่านกามไปหนึ่งและสองเข่าหานับ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็คลายหายใจออกไปกดที่โพรงของอิทาและปิงคลายาบีบด้วยลูกนะตั้งตั้งนิ้วขึ้นแล้วก็หมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าโพรงอิทาและปิงคลาปาดผ่านขากรรไกรบนมาถึงโหนกแก้ม มาผ่านสามและสี่ดันไปถึงหูหู กดใบหูน้อยๆลงนับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็คลายหายใจออกแล้วก็มากดใส่โหนกแก้มหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าโหนกแก้มปาดมือใส่ร่องน้ำหมากปลายนิ้วจะกดอยู่ที่ อิทาพงของอิทาและปิงคลาปาดให้ ปากให้สุมานาติตี ปาดลูดมาจนถึง สามและสี่แล้วก็ปาดลงมากามดันเข้าไปหนึ่งสองไม่ก้มหน้าลูกแล้วก็กดห้านับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็คลายหายใจออกแล้วก็มากดที่ ปีกของอิทาและปิงคลาหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าปีกอิทาและปิงคลาแล้วก็กดล็อกน้ำหมากปลายนิ้วจะอยู่โพงของอิทาและปิงคลา ปาดโหนกแก้มขากรรไกรบนนะลูกมาถึงสามและสี่เหมือนเดิมแล้วก็ปาดลงที่กามเหมือนเดิมแล้วก็ดันไปหนึ่งสองเข่าหาเหมือนเดิมแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็คลาย มากดที่ใต้อิทาและปิงคลาเหนือสุมนาหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้า มือปาดล่องน้ำหมากมาวางที่โพงของอิทาและปิงคลา แล้วก็ปาดผ่านไปคือเก่า ผ่านมาถึงสามและสี่ปาดลงตรงกลางดันมาหนึ่งสองเข้าหาแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็คลายหายใจออก กดแสงหาเมื่อกี้เขาเข้าเหนือยัง เออห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วปาดขึ้นมาล่องน้ำหมากมาถึงพวงอิทาและปิงคลา ปาดออกไปถึงสามและสี่ลงมา แล้วก็ดันมา กด นับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้โป้งมากดหนึ่งเฮ็ดมือเป็นงามปูบีบ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้ให้มันตรงขึ้นไปสามและสี่เดี๋ยวลูกนะก็คือเข้าจันทภูสังและรุทัง แล้วก็มาเข้าสหสลังสีและทวาลีนับหนึ่งสองสามสี่ห้า กลาง แล้วก็มาสี่และห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่และห้าแล้วก็บีบลีดมา แล้วก็ดึงหูลงทางใต้ หนึ่งสองสามดึงหูออกหนึ่งสองสามดึงหูขึ้นบนหนึ่งสองสามวาดมือวาดขึ้นไปสูงสูงนบหนีบจันทภูสังและลุทัง แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็มือประสานหงายมือมากดที่จอมขวัญแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าจอมขวัญแล้วก็ดันมือกลับขึ้นวาดหนีบจันทภูสังและรู้ทางแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าทางมือออกกว้างๆวาดไปทางหลังหลายๆแล้วก็เบี่ยงมาทางหน้า มันหนีบรักแร้ไว้แล้วก็ทางนิ้วกว้างๆสะบัดข้อมือหนึ่งสองสามสี่ห้าตีเข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นยังไงนะคะถ้าสนใจการนวดนาถ้าอยากมาเห็นตัวจริงคู่หน่อยก็ตามมาที่โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีได้นะคะเด้อเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ ค่ะค่าเรียนอยู่นี่ สี่พันห้า อยู่โรงเรียนสอนให้เบิดทุกอย่างค่ะทั้งนวดไทยนวดเท้านวดน้ำมันบ่มีที่พักมาพักน้ำกันได้เลยค่ะบ่มีอาหารกินมากินน้ำกันได้เลยอยู่นี่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เนาะมียูนิฟอร์มมีเอกสารทุกอย่าง รวมอยู่ในสี่พันห้าหมดใบสามารถเอาไปคืนที่กรมบริการสุขภาพได้เลย ใบไปคืนสาธารณสุขแล้วก็เอาไปสแตมป์กระทรวงต่างประเทศได้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปสอบยกระดับไม่ต้องไปสอบหยังค่ะคือใบของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี เป็นหนึ่งของ สี่ร้อยแปดสิบสาม โรงที่กรมบริการสุขภาพรับรองสำหรับมื้อนี้ถ้าสนใจอีก อีหยังสงสัยหยังโทรมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสามอ่อนซ้อนเจ้าของเด้
ออนซอนเจ้าของเด้
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ